ระหว่างย่างขนมนะครับผมอบขนมผมก็จะร้องเพลงเพลงหนึ่งนะครับผมคาราโอเกะนะครับผมชื่อเพลงว่าแม่บุญนะครับผมเพลงผมแต่งเองนะครับผมร้องคาราโอเกะเชิญรับฟังนะครับผม
ผมชื่อ
คาราโอเกะนะครับผม
แม่บุญกีตาร์โปร่ง เพลงตอบแทนคุณเชิญรับฟังครับ
บุญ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 แม่แม่บุญแม่ผมชื่อสมบุญแม่ชอบทำบุญ บุญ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 แม่ผมชื่อสมบุญแม่ชอบทำบุญ เมื่อก่อนนั้นเคยต่อเรือสงกรานต์ให้พวกชาวบ้านนั้นได้ทำบุญ แม่ผมนั้นชอบตักบาตรเคยตักบาตรมานานหลายปี เลี้ยงลูกให้เป็นเด็กดี ไม่เคยตีผมเลยสักที โตมาก็เป็นคนดี แม่มีลูกดีก็มีบุญ แม่นั้นชอบเลี้ยงคน เคยบวชพระมาให้ก็หลายคน เลี้ยงคนติดเราก็เคยเลี้ยง ไม่เคยรังเกียจคนจน บุญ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 แม่ผมชื่อสมบุญแม่ชอบทำบุญ บุญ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 แม่ผมชื่อสมบุญแม่ชอบทำบุญ เมื่อก่อนนั้นเคยต่อเรือสงกรานต์ให้พวกชาวบ้านนั้นได้ทำบุญ แม่ผมนั้นชอบตักบาตรเคยตักบาตรมานานหลายปี เลี้ยงลูกให้เป็นเด็กดี ไม่เคยตีผมเลยสักที โตมาก็เป็นคนดี แม่ดีลูกดีก็มีบุญ คนติดเราก็เคยเลี้ยง ไม่เคยรังเกียจคนจน บุญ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 แม่ผมชื่อสมบุญแม่ชอบทำบุญ บุญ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 แม่ผมชื่อสมบุญแม่ชอบทำบุญ เมื่อก่อนนั้นเคยต่อเรือสงกรานต์ให้พวกชาวบ้านนั้นได้ทำบุญ แม่ผมนั้นชอบตักบาตรเคยตักบาตรมานานหลายปี เลี้ยงลูกให้เป็นเด็กดี ไม่เคยตีผมเลยสักที โตมาก็เป็นคนดี แม่มีลูกดีก็มีบุญ แม่นั้นชอบเลี้ยงคน เคยบวชพระมาให้ก็หลายคน เลี้ยงคนติดเราก็เคยเลี้ยง ไม่เคยรังเกียจคนจน แม่บุญนะครับผมร้องคาราโอเกะทำขนมครกนะครับผมก็ทำไปด้วยร้องไปด้วยนะครับผม <laughs> ก็สนุกเพลินดีนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ ได้เวลา 8 นาทีแล้วนะครับผมเมื่อกี้ผมลองแคะเปิดก่อนสัก นาทีครึ่งนาทีนะครับผมมันก็แคะได้แล้วเดี๋ยวเราแคะกันเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับกดหยุดก่อน แคะเลยนะครับผม แคะมันจะช้าหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมแคะให้ดูนิดนึง เนื้อจะได้ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยประมาณเนี้ย ก็แคะเลย หน้ามันยังเหลวๆอยู่นะครับผม แต่แคะได้ละ เดี๋ยวเราต้องลองชิมนะครับผมครกแรก แต่คาดว่าสูตรผมได้แล้วแหละไม่ต้องชิมก็ได้แต่ชิมนิดนึงก็ดีอย่าประมาท แคะเป็นนาทีนะครับผมครกหนึ่งเนี่ย แคะยากนะครับผม แต่ก็ไม่ยากเกินนะครับผมทำไปเรื่อยๆมันก็ฝึกความ ฝึกไปเรื่อยๆ8 นาทีแคะได้แล้วนะครับผมกำลังดีเลย ไหนที่มันติดแล้วก็ขูดออกให้หมดนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอเวลาแคะก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ แกะแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมพยายามอย่าเทให้เกินขอบนะครับผมเนี่ยตรงที่มันเกินขอบเนี่ยมันจะสีไม่สวย เดี๋ยวเราต้องไปเด็ดออกนะครับผม ก็ได้ประมาณนี้เดี๋ยวลองชิมก่อนแล้วก็ทำอีกครกหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ ตัวอย่างขนมครกนะครับผม8คู่20นะครับผมของจากส่งฟรีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สูตรแป้ง400จะได้6กล่องนะครับผมแล้วก็เหลือให้ชิมนิดนึงนะครับผมให้กินที่บ้านหน่อยนึง ก็จะได้ประมาณ6กล่องนะครับผม ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ